วันนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องความรักที่ไม่สมหวัง กับตอน Move on อย่างไรในวันที่รักไม่สมหวัง
ฉันไม่ดีตรงไหน ฉันทำอะไรผิด แล้วทีเนี้ยในหัวเราก็จะย้อนอดีตแล้ว เอ๊ะ ฉันต้องทำตรงนี้ผิดหรือเปล่า ฉันพาเขาไปกินอาหารที่เขาไม่ชอบหรือเปล่า
ทำไมเขาถึงทำแบบนี้เขาผิดหรือเปล่าหรือหนูผิด หรือหนูไม่ดียังไง
มันจะตายมันเหมือนกับว่าเหมือนกับแบบหัวใจเราจะหลุดออกมาทำไมเราถึงโดนแบบนี้ไม่เข้าใจทุกข์มากเลยอะแล้วเราก็มาหันมาสำรวจตัวเองว่าจริงๆแล้วอะมันก็เป็นข้อบกพร่องของเราด้วยซึ่งเราอะไปโฟกัสแต่ลูก
คุณดิชาลองทอยซิจะได้เลขอะไร
4ค่ะ
สี่อ่ะมาครับ
1 4ความเสียใจนะคะในความรักเหรอ <laughs> ไม่ค่อยมีเยอะค่ะปกติจะเป็นคนทำร้ายคนอื่นมากกว่า
แรงมากคนเราสวยอะเนาะ
โอเค เราเล่น